เห็นเราจากภายนอกเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเราเป็นคนที่มีความมั่นใจ แต่จริงๆแล้วเรากลัวการใช้ชีวิตคนเดียวมากๆเลย ถ้าหากไม่มีเพื่อนอยู่ข้างๆแล้ว เราก็จะเป็นคนที่ขาดความมั่นใจไปเลย เพราะว่าเรากังวลกับสายตาของคนอื่นมั้ง มันก็เลยไม่มีความมั่นใจ มันไม่กล้าออกไปไหนจนถึงขั้นที่แบบว่าถ้าไม่มีใครชวนไปกินข้าวเนี่ย เราก็จะเลือกที่จะไม่ออกไปไหนแล้วก็อดข้าวไปเลย <laughs> แต่เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดใช่ไหม ต้องเรียนออนไลน์ด้วย เพื่อนหลายคนของเราเนี่ยก็อยู่บ้าน บางคนก็ติดแฟน ทำให้เราต้องออกไปใช้ชีวิตคนเดียวมากขึ้น วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการที่เราออกไปใช้ชีวิตคนเดียว ช่วงนี้เราตื่นเช้าเพื่อที่จะไปออกกำลังกายที่สระพลาสติก ตอนแรกที่ไปเพราะว่าอยากจะไดเอท แล้วก็ออกกำลังกาย แต่พอได้ไปเนี่ยได้เจอกับผู้ชายที่เขามาวิ่งตอนตี 5ทุกวัน เราก็เลยตั้งใจที่จะตื่นเช้า และเพื่อที่จะไปเจอเขา แต่ตอนนี้ไม่เจอแล้วนะ ก็น่าเสียดาย แต่ก็อยากจะวิ่งต่อไปเพื่อที่จะมีสุขภาพที่ดีค่ะ พอได้มาวิ่งเนี่ยเราก็ได้เจอผู้คนที่หลากหลายนะ ทั้งคนแก่ ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งวัยรุ่น ทุกคนก็มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปในการออกมา ตัวเราพอได้มาวิ่งอยู่บนถนน ท่ามกลางความเงียบ ทำให้เราคิดอะไรหลายๆอย่างในชีวิต บางทีก็ได้พล็อตนิยายด้วยจากการดูวิวทิวทัศน์ พอได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย เราก็รู้สึกดีมากเลย จากนั้นเราก็จะวิ่งจากสระพลาสติกไปที่บึงสีฐาน ถนนเส้นนี้เราชอบที่สุดเลย ถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้เจอผู้ชายหล่อๆด้วย แต่ว่าพวกผู้ชายหล่อๆวิ่งเร็วกันมากเลยอะเราตามไม่ทันเลย ก็การที่ได้มาอยู่ในสถานที่ที่สวยงามแบบนี้นะ ตอนเช้าๆเนี่ยอากาศจะเย็นสบายแล้วก็ไม่ร้อน เราก็เลยชอบที่จะเดินไปแล้วก็มองธรรมชาติรอบๆตัวไป การอยู่คนเดียวสำหรับเราเนี่ยมันคือการที่เราได้นึกถึงความสุขของตัวเอง และก็การได้เป็นอิสระจากสังคม เราคิดว่าสังคมกำลังเลือกให้เราเป็นคนแบบไหนอยู่หรือเปล่านะ คนเราก็คิดไปต่างๆนานาว่าคนที่สดใสแบบเราก็เป็นคนที่น่าสนใจ แต่จริงๆแล้วเราก็เหมือนกับทุกคน ก็มีหัวเราะ มีร้องไห้ แต่ตัวเราตอนที่อยู่กับเพื่อนกับตอนที่อยู่คนเดียว มันแตกต่างโดยสิ้นเชิง จนบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราควรเป็นคนแบบไหนดีนะ การได้ลองใช้ชีวิตคนเดียว ไปปิกนิกคนเดียว วาดรูปคนเดียว ทำในสิ่งที่ชอบคนเดียว มีความสุข แม้กระทั่งสิ่งเล็กๆ ทำให้เรากลับมานึกถึงความสุขที่หายไป แต่ว่าการอยู่คนเดียวบางครั้งมันก็ดี แต่บางทีมันก็เหงานะ พอเหงามากๆ บางคนก็อาจจะเศร้าได้ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังตัวเอง แล้วก็ให้ใส่ใจเพื่อนข้างๆ มากยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในท่ามกลางโควิด การเรียนออนไลน์อาจจะทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกว้าเหว่ ในอนาคตนะทุกคนที่เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เราเนี่ยจะได้เจอคนที่ชอบหรือไม่ชอบในที่ทำงาน เราไม่สามารถเลือกได้เลย ดังนั้นถึงแม้ว่ามันจะเหงา ถึงแม้ว่ามันจะเศร้า ทุกคนเนี่ยก็ต้องอยู่คนเดียวให้ชินนะ เพราะเหมือนกับที่เพลงที่เขาบอกว่า ต้องเบิ่ง นั่งคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียว
องเบิง
โอเคจบแล้ว
นั่งคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียว นอนกอดเจ้าของให้ชิน อาจสิหลับบ่ค่อยสนิทใจเพราะว่ายามดึกดึกดื่นดื่นตื่นแต่เช้าพอไปนอนเอาเองในสภาเอาเองให้กับเขาเอาเองบ่มีคนปลุกตื่นไปเฮ็ดงาน ฝึกใจให้มันนานๆทุกเทศกาลต้องอยู่ผู้เดียวให้ชิน ฝึกใจให้มันนานๆทุกเทศกาลต้องอยู่ผู้เดียวให้ชิน